สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวม็อบสิมา มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการผสมพันธุ์นะครับ ผมมี เอฟ ซี นะครับ ท่านหนึ่งถามว่า ซอยอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการผสมพันธุ์นะครับของ ของงัวของควายกับสีคล้ายๆกันนะครับ พี่น้องแต่ก็สิเว้าในภาพของงัวนะครับ ผม การผสมพันธุ์นะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ พี่น้องก็คือผสมจริงกับผสมเทียมนะครับ พี่น้อง ผสมจริงนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ พี่น้อง ข้อผสมเทียมนะครับก็มีข้อดีข้อเสียคือกันนะครับ พี่น้องเดี๋ยว บ่าวม็อบที่ เว้าให้ฟังนะครับ พี่น้องตามความรู้ที่บ่าวม็อบนะครับพอมีนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับพ่อ พ่อให้มือใหม่นะครับ พี่น้องได้ ได้รู้จักนะครับในแนวทางนะครับ กา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวม็อบนะครับ ผมในการเฮ็ดคลิปนะครับกา อันแรกนะครับผมการผสมจริงนะครับ พี่น้อง การผสมจริงนะครับกาสิมี กาข้อดีนะครับข้อดีก็คือหนึ่ง มันเป็นการผสมแบบธรรมชาตินะครับ งัว บ่ว่างัวบ่ว่าควายนะพี่น้อง มันสิบ่ เสียหายนะครับจากการจกการล่วงของหมอแต่ละคนบ่คือกันนะครับ ประสบการณ์นะครับ บางเทื่อ ดิ้นนะครับ พี่น้องก็เฮ็ดให้หลอดผสมเทียมไป แย่ห้างไข่ไปแย่ ข้อมดลูกนะครับ พี่น้องปากมดลูกนะครับ การสอดของแต่ละคนมันดิ้นนะครับก็สิเฮ็ดให้เป็นบาดแผลเป็นอักเสบนะครับ ประสบการณ์ของหมอแต่ละคนบ่คือกันนะครับ พี่น้องการเก่งความชำนาญนะครับ นี่ก็คือ เป็น สิ่งที่เฮาบ่ต้องเจอนะครับงัวเฮาที่ ที่สดนะครับ พี่น้องแล้วก็ที่สามารถ อยู่กับเฮาได้โดนนะครับ แล้วก็ ขึ้นก็เป็นขึ้นการธรรมชาตินะพี่น้องก็สิมีแบบ เลี้ยงโตสองโตนะครับ พี่น้องงัวขึ้นนะครับ งัวขึ้น เฮาก็เอิ้นนะครับ พี่น้องโทรบอกนะครับ บอก เจ้าของนะครับผู้เพิ่นมีพ่อพันธุ์นะครับ โทรบอกว่า มันขึ้นตอนจักโมงนะครับ พี่น้องเพิ่นก็สิคำนวณให้ว่าต้องทับจักโมงมันนิ่งไป นะครับ มันเริ่มมีอาการ จังไดนะครับ พี่น้องเมือกออกตอนใดนะครับ มีอาการการ ยืน ให้หมูโค้มนะครับ หรือ ไล่โค้มหมูอันนี้ก็มีนะครับ บางตัวก็ฮ้องบ่กินหญ้านะครับ บางตัวก็นิ่งนะครับ มีเมือกออกแต่ว่านิ่งนะครับ กินหญ้าเสยนะครับ อาการของแต่ละตัวก็บ่คือกันนะครับ พี่น้อง นี่ก็ สำหรับมือใหม่สิเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮา เฮ็ดให้เฮา เบิ่งบ่ออกนะครับแล้วก็สิพลาด การผสมนะครับพี่น้องนับเวลาบ่ถูกจับเวลาจับสัตว์บ่เป็นนะครับสิพลาดนะครับพี่น้องผสมบ่ค่อยติดนะครับ พองว่านะครับ เปอร์เซ็นต์ของพองัวที่ทับนะครับพี่น้อง มันสิฮู้นะครับ มันสิฮู้ว่าขั้น ขั้นมาหอดก่อนนะครับพี่น้องว่าแม่บ่ทันนิ่งนะครับ ก็สิบ่ค่อยยืนให้ตัวผู้ เวลาตัวผู้ขึ้นก็สิแล่นออกนะพี่น้อง บ่ให้ขึ้นนะครับนั่นก็แสดงว่ายังบ่ทันพร้อมเที่ยนะครับ นี่คือเฮาสังเกตไปนำนะครับพี่น้อง แล้วก็ มันเริ่มนิ่งปุ๊บมันก็สิทับของมันเองนะครับเฮาก็ปล่อยไว้จักพักหนึ่งนะครับ นิ่ง ขึ้นเองทับเองนะพี่น้อง อย่าลืมว่าบางเที่ยเพิ่นก็ซ้ำให้นะครับพี่น้องขึ้นเที่ยหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นเที่ยสองนะครับเพื่อความชัวร์ แล้วก็อย่าลืมว่า ตัวผู้ขึ้นแต่ละเที่ยนะครับพี่น้องได้นำเชื้อไปเต็มๆนะครับเพราะว่าการ ได้ได้หลายนะพี่น้องเพราะว่าเขารีดเที่ยหนึ่งนี่ขึ้นเที่ยหนึ่งนี่ได้เป็น สองร้อยก็โดดสามร้อยโดดนะครับขั้นว่าผู้สมบูรณ์นะครับแล้วก็มาแยกอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เขาใส่ไปเทีเดียวเลยนะครับ ขั้นผสมเทียมก็ที่ ขั้นเทียบกับการผสมเทียมก็ที่สองสามร้อยโดสนะครับใส่เทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า ตัวผู้นี่ ใส่น้ำเชื้อเต็มที่เลยนะครับพี่น้อง คือการผสมจริงนะครับนี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดให้โอกาสติดกันหลายนะครับพี่น้อง เพอๆซ้ำให้อีกเทีนึงนะครับโอกาสติดก็แห้งหลายขึ้นและอีกอย่างคือ งัวแม่พร้อมมันใครทับได้นะครับอันนี้เราบ่ต้องไปกังวลนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านมีหลายตัวนะครับ บ่าวม็อบก็ให้แนะนำมีพอคุ้มฝูงนะครับซีดีนะครับอาจชีเจ็ดแปดโตสิบโตนะครับพี่น้อง ก็แนะนำให้มีพอคุ้มฝูงนะครับคันบ่มีพอคุ้มฝูงก็ให้มีงัวจับสัตว์นะครับเป็นงัวผู้น้อยนะครับรุ่น ยานมนะครับรุ่น แปดเก้า เดือนถึง สิบห้า เดือน สิบหก เดือนนะพี่น้องก็คืองัวที่ยังทับบ่ทันเป็นแต่ว่า เป็นตัวผู้นะครับพี่น้องมันที่จับสัตว์ได้นะครับเฮาสิรู้เวลาว่า งัวตัวนี้ขึ้นตอนใดนะครับมันขึ้นโค้มกันตอนใดนะครับเฮาก็เริ่มนับจับเวลาเลยนะครับพี่น้องนับหนึ่งเลยนะครับ งัวนี่ผมถามเคยถามหมอนะครับพี่น้องหมอบอกว่าสิบหกถึงสิบแปดชั่วโมงนะครับคือช่วงเวลาที่ พร้อมผสมนะครับในการเพิ่นนับผสมเทียมนะครับ กะเฮาสิรู้นะครับว่างัว เป็นสัดตอนใดจับสัดได้ถูกนะครับพี่น้องแล้วก็งัวผู้น้อยนี่สินำตลอดเวลานะครับพี่น้องเฮาสิเบิ่งออกชัดเจนนะครับ เพราะว่าว่า บางตัวนะครับพี่น้องอาการเป็นสัดบ่คือกันนะครับเฮา สิพลาดนะครับในการจับสัดนับ รอบบ่ถูกนะครับก็สิเสียขั้นเสียเวลานะพี่น้องกินต้นทุนเข้าไปอีกนะครับมันสิ เฮ็ดให้เฮาได้ผลผลิตช้านะครับก็คือเฮาเลี้ยงบ่ท้องก็คือขาดทุนนะครับพี่น้อง ก็ซื้อเลี้ยงเลยนะครับพี่น้องอาจจะซื้องัวผู้น้อยมาไว้นะครับพี่น้อง แปดเก้าเดือนถึงสิบห้า สิบหกเดือนนะครับพี่น้องเฮาก็ซื้อตั้งแต่ ยานมนะครับ เจ็ดแปด เดือนนะครับมาเลี้ยงไว้นะครับเฮาก็ใส่ไปจักอายุฮอดสิบหก สิบเจ็ดเดือนนะครับเฮาก็ปล่อยขายออกนะครับพี่น้องสิ่งที่เฮาสิได้คือหนึ่ง เขาจับสัดให้เฮานะครับเฮ็ดให้เฮาจับสัดแม่นนะครับพี่น้อง กับรู้เวลาที่ค่อนข้างที่แม่นยำนะครับพอมันได้ อายุสิบหก สิบเจ็ดเดือนเฮาก็ขายไปนะครับแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาก็ถือว่า ก็ได้กำไรอยู่แน่นอนนะครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องการผสมจริงที่มีพ่อคุมฝูงนะครับ เฮาสิบ่ต้องไปนั่งจับสัตว์นะครับบ่ต้องไปสนใจว่าตัวนี้เป็นสัตว์จังซั่นจังซี่นะครับที่เป็นสัตว์ช่วงใดนะครับคือเขาสิ เบิ่งกันเองนะครับพี่น้องเขาสิจัดการกันเองปล่อยให้เป็นหน้าที่ตัวผู้เลยนะครับเฮาสิบ่ต้องมากังวลเกี่ยวกับ พวกนี้เลยคือซื้อตัวผู้มาใส่ปุ๊บแล้วก็คือจบบ่มีปัญหาเรื่องการจับสัตว์นะครับพี่น้อง สิอาการเป็นจังได๋บ่ต้องไปสนใจนะครับมีพ่อพันธุ์เดี๋ยวเขาจัดการกันเองนะครับหนึ่งคือ ว่าแม่เป็นสัตว์ไวนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มีส่วนนะครับที่ว่าแม่เป็นสัตว์ไวนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนนะครับที่มีตัวผู้นะครับพี่น้องแล้วก็การผสมนะครับ ตัวผู้จัดการเองนะพี่น้องสิค่อยดมค่อยตามนะครับแล้วก็ค่อย ขึ้นเองทับเองนะครับเฮาบ่ต้องไปกังวลนะครับพี่น้อง นี่คือข้อดีนะครับดีมากๆเลยนะครับที่เฮ็ดให้เฮาได้ ลูกงัว ปีละโตนะครับพี่น้อง ปีละโตนะครับถ้างัวเฮาสมบูรณ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์นะครับได้ปีละโตแน่นอนนะครับพี่น้องและก็ อีกอย่างหนึ่งคือ แนวคิดนะครับบางคนอาจสิบ่กล้าซื้อว่ามันแพงนะครับพี่น้องแนวคิดก็คือคันมีเฮาจัก สิบแม่นะพี่น้องหรืออาจจะมีหน่อยมีหลายกว่านี้นิดนึงก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องผมที่เว้า ให้ฟังนะครับเฮาซื้อนะครับ ให้ไปซื้องัวที่ยานมนะพี่น้อง ที่มีลักษณะ แม่นะครับน้ำนมดีนะครับ พอเป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกดีนะครับเฮาไปเบิ่งเอาผลงานเขาถึงพ่อถึงแม่นะครับ แล้วเฮาเอามาทับ งัวมันก็สิ ให้ลูกก็สิลูกน้ำนมดีนะครับเนื้อหนังดีนะครับพี่น้องบ่ต้องกินหัวอาหารก็อ้วนนะครับคันงัวลักษณะจั่งซี้นะครับเลือกตัวที่ แม่ให้ลูกดีพ่อให้ลูกดีมากนะพี่น้องเฮาซื้องัวยานมมานะครับเฮา มาเลี้ยงนะครับให้มันทับได้นะครับอาจจะ สี่หมื่น ห้าหมื่นหรือหกหมื่นนะครับพี่น้อง คันเป็นบราห์มันเลือดร้อยก็อาจจะ แปดหมื่นฮอดแสนต้นๆนะครับ ก็ ถือว่าเฮาได้พ่อพันธุ์ที่ดีนะครับแล้วก็ได้ลูกงัวนะครับผลผลิตก็สิดีนะครับราคาก็สิดีกว่าพ่อบ้านๆนะครับหรือลูกผสมปกตินะครับ เฮาซื้อพ่อพันธุ์แพงเฮาก็สิได้ลูกงัวที่งามนะครับแล้วก็ได้ราคาที่หลายแน่นอนนะครับหลายกว่า หลายกว่าราคาปกติอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เวลาเลี้ยงซ้ำกันนะครับท้องซ้ำกันนะครับแต่ว่าพอเขาดีกว่าเขาก็ดีขายได้ทั้งสวยงามนะครับตัวใดบ่งามเขาก็ถือว่าขายเนื้อไปนะครับ แต่ขายเนื้อเนื้อหนังมันก็สิดีกว่าพ่อพันธุ์ที่ เป็นลูกผสมหรือ แบบบ้านๆนะครับพี่น้อง เฮาซื้อสมมติว่าเฮาซื้อเพียงนะครับสมมุติว่าซื้อ เจ็ดแปดหมื่นฮอดแสนจังซี่นะครับพี่น้องเฮามาทับอยู่สองปีสามปีนะครับ เฮาขาย เฮาอาจซื้อมาเจ็ดแปดหมื่นนะครับพี่น้องว่าอันนี้ว่ายานมนะครับเป็นเลือดร้อยอย่างดีเลยนะครับแล้วเฮาขายนะครับ เฮามาเลี้ยงอีก สองสาม ปีทับอยู่กับเฮาได้นะครับงัวก็อยู่ประมาณสามปีสี่ปีนะครับ เฮาขายไปนะพี่น้องขายไปให้เขาเฮ็ดพ่อพันธุ์ต่อเฮาก็ยังได้นะครับคันเลือดร้อยมีใบเฮาก็แฮงขายได้นะครับพี่น้อง เจ็ดแปดหมื่นซ้ำเก่านะครับ หรืออาจจะขายเนื้อได้หาหกหมื่นนะครับพี่น้อง กำไรกำไรอยู่นำลูกนะครับพี่น้องพี่น้องขายลูกมันไป สองสามตัวพี่น้องก็ซ้ำได้พองัวฟรีนะครับพ่อทับเสร็จปลดระวาง ขายเป็นเนื้อก็ถือว่ายังได้ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องแล้วก็ไปซื้อ ตัวใหม่มาเลี้ยงไว้นะครับพี่น้องพ่อตัวนี้ปลด นะครับ ตัวนี้ก็สิตัวเขาซื้อมาที่หลังก็สิใหญ่พอดีนะครับพี่น้อง ดีนะครับการมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ถือว่าดีนะครับ หรืออาจมีตัวแม่ สามสี่ ตัวนะครับแล้วซื้อพ่อพันธุ์ดีๆมาไว้คุ้มมาทับของเจ้าของนะครับแล้วก็ได้ทับนำบ้านตัวละพันพันสองจังซี่ก็ถือว่า มันสิเฮ็ดให้เฮามีรายได้ไปนำนะครับพี่น้องพ่อพันธุ์ตัวนี้อาจสิเลี้ยง เลี้ยงเฮานะครับเลี้ยงงัวเฮาพร้อมนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านได้นะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่า เป็นการผสมจริงนะครับจากพ่องัวนะครับตามที่บ่าวม็อบพ่อพ่อรู้นะครับพี่น้อง กะ อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องก็เป็นการผสมเทียมนะครับ การผสมเทียมนะครับพี่น้อง มันสิยากอยู่นะครับพี่น้องคือมือใหม่นี่สิยากนะครับพี่น้อง หนึ่งการจับสัตว์นะครับพี่น้องเฮาสิบ่รู้นะครับว่า นับเวลาบ่ถูกนะครับก็คือจับช่วงนับเวลาบ่ถูกนะครับบางคนมีโตสองโตสามโตนะครับพี่น้อง มันสิจับสัตว์ยากนะครับเพราะว่าอาการของงัวแต่ละตัวบ่คือกันนะพี่น้องตัวบางตัวฮ้องเบิดมื้อนะครับมีเมือกออกฮ้องเบิดมื้อหญ้าบ่กินนะครับ ตัวนั้นตัวนี้ไล่โคมนะครับพี่น้อง หรือ บางตัวนะครับพี่น้องกินหญ้าเซ้ยนะครับมีเมือกออกตัวนั้นตัวนี้ไล่โคมบางตัวก็นิ่งเลยนะครับ กินปกติสุอยางนะครับมีแต่มันต้องมีเมือกออกนะครับเฮาก็บ่รู้นะครับพี่น้อง ผมบางเทื่อผมก็บ่ชัดเจนนะครับ คันเฮาจับสัตว์บ่แม่นนะครับมันคันเฮาเอิ้นหมอมาผสมนะครับหมอบางคนก็ ผสมไปเลยนะครับพี่น้องมาฮอดปึ๊บผสมเลยนะครับ เวลาเพิ่นสิบ่ให้ความสำคัญเพราะว่าบางคนก็สิเอาแต่เงินนะครับบางคนก็ประสบการณ์ การผสมนะครับการล้วง ประสบการณ์ความชำนาญยังบ่หลายบ่มีนะครับบ่ระวังให้เฮานะครับว่าเฮาก็สิเสียนะครับ การรัดการจกต้องดีนะครับเวลางัวดิ้นงัวหยังนะครับหลอดผสมเทียมนะครับปืนผสมเทียมอาจสิไปแง่นะครับผิดหรือขูดผนังขูดข้อมดลูกไปนะครับบางทีก็อักเสบ ไปนะพี่น้องก็ นี่ก็ถือว่าเป็นข้ออันตรายนะครับ การผสมเทียมนะครับคันเฮาผสม ได้ สามสี่ ตัวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับได้ลูก สามสี่ ตัวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับเพราะว่าเฮาจกเฮาล้วงมันผิดธรรมชาตินะครับพี่น้อง ความเก่งก็บ่คือกันนะครับ ความแม่นยำของเฮานะครับหนึ่งเลยในการจับสัตว์ แล้วก็ความแม่นยำของหมอนะครับพี่น้องต้องลงโตนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับหน่อยนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ เฮาสิได้เฮาเลือกพ่อได้นะครับพี่น้องเลือกพ่อดีๆได้นะครับแยกเพศได้คันติดก็ถือว่า ถือว่าการพัฒนาสิไปไวนะครับเพราะว่าเฮาเลือกได้นะครับ ซุมื้อนี้ก็ถือว่า พ่อพันธุ์ดังๆก็มีหลายนะครับพี่น้อง มันสิพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ ไปเร็วนะครับแต่ว่า มันก็มีข้อ ข้อเสี่ยงนะครับ การผสมนะครับหมอบางคนก็ สิจับส่วนมากเขาสินับเวลาตั้งแต่เริ่มปีนนะครับพี่น้อง เฮาต้องตอบหมอให้ได้ว่างัวเฮานะครับ เริ่มปีนตอนจักโมงนะครับเพิ่นก็สินับเวลาไปนะครับพี่น้อง ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงนะครับของงัวนะครับเพราะว่าเพิ่นสิ แต่ว่าต้องโทรปรึกษาหมอนะครับหมอแต่ละหมอบ่คือกันนะครับพี่น้อง แล้วก็บางบางหมอก็ระวังให้เฮานะครับบางหมอก็ เก่งนะครับบางหมอก็ พอเปลี่ยนนะครับพี่น้อง อีกบางอย่างก็อยู่ที่งัวนำนะครับ การผสมเทียมปัจจุบันก็เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า พัฒนาได้แบบก้าวกระโดดนะครับ ได้ลูกงัวที่งาม เพราะว่าเราเลือกพ่อพันธุ์ได้แต่ว่า ข้อเสี่ยงก็มีหลายนะครับพี่น้อง คันอยากผสมเทียมนะครับ ให้แม่นยำผมแนะนำให้ ซื้อ ตัวผู้นะครับ รุ่นยานมมาไว้จับสัตว์นะครับ พี่น้อง เพราะว่าเราสิเห็นว่ามันมันขึ้นตอนใดนะ มันเริ่มดม เริ่มโค้มกันตอนใดนะครับเราสิได้นับเวลาถูกนะครับซื้อมาไว้เลยนะครับว่ายานมตัวผู้นะครับพอ มันได้สีทับเป็นนะครับสิบเจ็ด สิบหก เดือนนะครับเราก็ขายถิ่มไปนะครับ พี่น้องก็ซื้อตัวใหม่มาไว้จับสัตว์นะครับ เพื่อที่เห็นให้เราจับสัตว์ แม่นนะครับ แล้วก็ ประหยัดเวลานะพี่น้องบ่เสียเวลาเสียเงินค่าผสมถิ่มฟรีนะครับ พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างคือต้นทุนนะครับ พี่น้องคันเฮาประหยัดต้นทุนได้หลายเท่าใดก็คือเฮาได้กำไรหลายเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ บ่าวม็อบพอมีนะครับ อยากมา แชร์นะครับ ให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ผมก็อาจจะ เป็น คลิปที่มี ประโยชน์นะครับ พี่น้อง บ่น้อยก็หลายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วก็อาจสิ บ่บ่บ่ค่อยอันนี้เท่าใดนะครับ พี่น้องหรือข้อมูล ใดที่บ่ตรงนะครับที่ บ่าวม็อบนะครับเว้าผิดก็ขออภัยนะพี่น้องซอยเตือนคอยคอมเมนต์นะครับ คือ แชร์ประสบการณ์นะครับ พี่น้องซอยกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ